สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมเป็นประจำทาง Giffarine Channel กับรายการ GIFF Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับวันนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจที่ผมอยากจะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับผมเชื่อว่าชีวิตที่เข้มข้นกับหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจนี้จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับท่านผู้ชมได้ดีทีเดียวครับในช่วงนี้เนี่ยนะครับผมอยากแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับท่านผู้บริหารระดับ Diamond Grand Paradise ครับคุณสุกรีประสานสอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ผมสุครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ GIFF Inspire นะครับต้องบอกว่าพี่สุกรีเนี่ยกับผมเรารู้จักกันมาเป็น10 ปีแล้วนะครับแล้วผมรู้จักทั้งครอบครัวเลยทีเดียวแต่ผมเองเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่าในสมัยก่อนตอนเป็นเด็กตอนสมัยวัยหนุ่มเนี่ยชีวิตของพี่สุกรีเป็นยังไงบ้างอยากจะให้เล่าให้ผมแล้วก็เล่าให้ท่านผู้ชมฟังสักนิดหนึ่งดีไหมครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ดีครับ ผมสุกีประสานสอน
ครับ
เป็น กำเนิดอยู่เกิดที่จังหวัดอุบลราชธานี
เป็นคนอุบล
ครับผม
ครับ
จบ ชั้นประถมที่ อำเภอศรี เชียงใหม่ครับ
ครับ
หรือโขงเจียมเก่าทุกวันนี้
อ๋อ
นะครับ พอจบจาก ชั้นประถมแล้วก็มีโอกาสได้มาอยู่กับคุณพ่อที่ ในตัวจังหวัด
ครับ
ได้เรียน ชั้นมัธยม
ครับ
จบมัธยมปลายเสร็จแล้วก็ สอบเป็นนักเรียนในสิบ
ครับ
อยู่2 ปี
ครับ
มารับราชการครั้งแรก ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
<laughs> จังหวัดลพบุรีครับอยู่ที่
อ๋อรับราชการครั้งแรกที่ลพบุรี
ครับ
ครับ
อยู่ที่กรม การบินทหารบก
ครับ
เป็นช่างเครื่อง
ครับ
ครับ
ชีวิตก็ตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยเราเติบโตมาที่อุบลเรียนหนังสือชั้นประถมที่โขงเจียมสมัยนั้นนี่เขาเรียกว่าเป็นอำเภอศรี
สี
เมืองใหม่ศรีเมืองใหม่ในปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี
เมืองใหม่ ครับผม
ครับชีวิตในวัยเด็กตอนนั้นแล้วที่บ้านพี่กรีมีพี่น้องกี่คนครับ
มีทั้งหมด6 คน
6 คน
6 คนครับผมเป็น คนโต
ครับและในครอบครัวตอนนั้นเนี่ยทางคุณพ่อคุณแม่ของพี่กรีเองก็ทำอาชีพอะไรครับตอนนั้น
คุณแม่เป็นเกษตรกรครับ
เขาเป็นเกษตรกร
ครับคุณพ่อ รับราชการทหารชั้นผู้น้อยครับ
ครับแล้วทำไมถึงตัดสินใจว่าจบมศ.5 แล้วเนี่ยเลือกเรียนที่โรงเรียนเลือกที่จะไปสอบเข้าโรงเรียนนายสิบครับ
คือ จริงๆแล้วอยากจะเรียนต่อ
ครับ
นะครับแต่ฐานะทางครอบครัวเนี่ย จำเป็นนะครับ
ครับ
มีน้องๆอีกหลายคนก็ คุณพ่อบอกว่า ถ้าจบนักเรียนในสิบ แล้วมีเงินเดือนเลยไม่ต้องไปแข่งขัน
ครับ ครับ
ครับมีงานประจำ
อืม
จะให้น้องๆเขามีโอกาสได้เรียนต่อครับผม
ก็หมายความว่าเราเป็นพี่คนโตเนี่ย เราถูกปลูกฝังให้มีความเสียสละเลือกที่จะสอบเข้าโรงเรียนใน10เหตุผลเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนมากนักเราก็มีที่เรียนมีอาชีพแล้วก็มีเงินเดือนเลยและน้องๆอีก5คนก็ได้เรียนหนังสือ
เรียนหนังสือทุกคนครับ
เป็นการเรียนหนังสือจากต้องบอกว่าความเสียสละของพี่ชายคนโต จะพูดอย่างนั้นว่าได้ไหมฮะ
เป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งครับผม
ครับครับก็เติบโตมาทั้งคุณแม่เป็นเกษตรกรส่วนคุณพ่อก็เป็นข้าราชการทหาร
ครับผม
นะครับพี่กรีเองพอเรียนจบใน10ก็ไปรับราชการทหารด้วย
ครับ
ที่จังหวัด
จังหวัดลพบุรี
ลพบุรีครับอยู่ที่ลพบุรีกี่ปีครับเพราะว่าเห็นว่าทหารเขาก็ต้องมีการย้ายไปประจำการหลายๆจุดด้วยใช่ไหมครับ
อยู่ ครับ ผมอยู่ที่จังหวัดลพบุรี9 ปีครับ
9 ปี
ครับผม
ครับ
ทีนี้
นานเหมือนกันนะ
นานครับผม
ครับ
ทีนี้ก็เลยย้ายมาอยู่ที่ จังหวัดโคราช
ครับ
เพราะว่า มันใกล้บ้านขึ้นมา
ครับอยากอยู่อีสานอ่ะเพราะว่าคนภาคอีสานถ้าจะไปอยู่ภาคอื่นมันก็ไม่ถนัดนะมีความรู้สึกว่าเราคุ้นเคยแล้วก็เคยชินก็เลย9
ครับผม
ปีที่ลพบุรีแล้วก็มาอยู่ที่โคราชมีความสุขมากขึ้นไหมครับพอมาอยู่ใกล้บ้านเกิด
อีก7 ครับก็มีความสุขมากขึ้น
ครับ
เมื่อมีโอกาสมา เยี่ยมคุณพ่อคุณแม่
ได้บ่อยขึ้นครับ
บ่อยครั้ง ครับผม
ก็คือจากโคราชอุบลอุบลโคราชอย่างนี้ใช่ไหมครับในช่วงนั้น
ครับผม
ครับแล้วทราบว่าที่โคราชเองเนี่ยเป็นจุดพลิกผันทำให้ชีวิตวัยหนุ่มของพี่สุกรีเนี่ยเริ่มพบรักที่เมืองโคราชนี้ ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงครับเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงบ้างครับ
ผมอยู่ที่ ร้อยบิน
ครับ
นะครับพลหกอยู่ที่ นครราชสีมา
ครับ
ผมก็ออกมาซื้อ อาหารเครื่องดื่มอะไร ที่หน้าค่าย
ครับ
รู้จักคุณสำราญคือแก เป็นช่าง เสริมสวย
ครับ
เปิดร้านขายหนังสือพิมพ์ขายของเล็กๆน้อยๆก็จะมีโอกาสได้เป็นลูกค้า
ครับ
ก็เลยรู้จักกันตรงนั้น
ครับ
ประมาณ 2-3 ปี นะครับก็เลย
ก็คือคุณสำราญเขาเปิดร้านค้าขายของเบ็ดเตล็ดทั่วๆไปเยอะแยะแต่เราก็ไปเป็นลูกค้า
ครับ ครับผม
พอไปเป็นลูกค้าปั๊บก็เกิดความสนิทสนมคุ้นเคยกัน
ก็เลยขอแต่งงาน
อ๋อสนิทจนถึงขั้นขอแต่งงานเลยนะครับใช้เวลาต้องบอกว่า เจอคุณสำราญประสานสอนเนี่ยท่านผู้ชมครับก็คือภรรยาคู่ชีวิตคู่ทุกข์คู่ยากของพี่สุกรีนั่นเองต้องบอกว่าเจอคุณสำราญประสานสอนเนี่ยรู้สึกประทับใจในตัวของคุณสำราญเนี่ยในแง่มุมไหนบ้างครับเราถึงคิดว่าอยากจะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่อยู่กับเขา
เขาเป็นคน ขยันครับขยัน
ครับ
มีความจริงใจ
ครับ
และเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย
ครับแปลว่าพี่กรีเป็นคนชอบผู้หญิงที่ขยัน
ครับผม
ครับแล้วก็มีความจริงใจแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายใช้เวลาคบหาดูใจกันกว่าจะขอแต่งงานนี่กี่ปีครับ
3 ปีครับ 3ครับผม
3 ปี เรียกว่าเจอเนื้อคู่แล้วล่ะนะใน3ปีที่คบกันผมเชื่อว่าก็คงเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปดีทีเดียวจึงตัดสินใจแต่งงานกันนะครับแต่ทีนี้พอแต่งงานกันแล้วเนี่ยคนหนึ่งก็ค้าขายคนหนึ่งก็ยังคงรับราชการทหารอยู่ชีวิตหลังจากที่แต่งงานแล้วเนี่ยสถานภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไม่ได้เดือดร้อนนะครับช่วงเริ่มต้นๆนี่ก็ไม่ได้เดือดร้อน
ครับ ครับ
เพราะเช่าบ้านเขาอยู่
ครับที่โคราช
ที่โคราช
ครับแล้วคุณสำราญก็ยังคง ขายของอยู่
ขายของทำผมอยู่
เปิดร้านเสริมสวยด้วยนะครับ
ครับผม
คือร้านเสริมสวยแล้วก็มีการขายสินค้าขายของด้วยเหมือนกันชีวิตความเป็นอยู่ของสองคนสามีภรรยานี่เรียกว่าไม่ลำบากอะไรหรอก
ก็พออยู่
พออยู่ได้
ได้ครับผมไม่ถึงขนาดว่ามีเงินเก็บออมก็พออยู่ไม่เดือดร้อน
ครับ ครับ ครับแล้ววางแผนอนาคตกับครอบครัวกันไว้บ้างไหมครับสองคนสามีภรรยาหลังจากแต่งงานมีการพูดคุยกันไหมว่าจะมีลูกกี่คนจะวางแผนอนาคตยังไง
คือตอนนั้น พูดถึงว่า นะครับ มีสองคนก็น่าจะพอดี
กะว่า
ครับผม
น่าจะมีลูกสักสองคน
พอดีปี 31ผมได้ย้าย
ครับ
มาอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นจุดเริ่มต้น
อืม
ที่ได้รู้จักกับ เครือข่าย
อ๋อ
ครับผม
หมายความว่าเราก็ใช้ชีวิตอยู่ที่โคราช
โคราช
แล้วทำไมถึงคิดอยากจะย้ายจากโคราชไปที่ร้อยเอ็ดฮะ
ตอนนั้นกองบัญชาการกองพลทหารราบที่6เขาย้ายไป ตั้งอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อ
หน่วยต้องย้ายตาม
พอพี่กีย้ายตามแล้วเนี่ย
ครับ ก็
คุณสำราญร้านขายของกับร้านเสริมสวยนี่ต้องปิดไหมฮะ
ปิดครับ
ปิด
ปิด
อืมเรียกว่ากิจการของภรรยานี่ก็ต้องปิดไปด้วยเพราะว่าก็ต้องย้ายตามสามี
ครับ ปิดไปด้วย ครับผม
ครับ
ไปอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับครับ
ก็เช่าบ้านเขาอยู่ช่วงแรกก็ คุณสำราญก็ยังไม่ได้มีงานทำก็เริ่ม ลูกคนที่หนึ่งก็
พอตอนมีลูกนี่มีลูกตอนช่วงที่อยู่ที่โคราชหรืออยู่ที่ร้อยเอ็ดแล้วครับ
เริ่ม อยู่ที่ร้อยเอ็ดครับ
อ๋อย้ายไปแล้วถึ
ย้ายไปแล้ว
งได้
ครับ
มีลูกเกิดขึ้นพอมีลูกแล้ว ชีวิตครอบครัวก็เริ่มเปลี่ยนสิ
เริ่มเปลี่ยนครับเพราะว่า ค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้น
ครับ
รายได้ก็เท่าเดิมอยู่
ครับ
มันก็ทำให้ เริ่มมีหนี้มีสินเกิดขึ้นก็พยายามที่จะ
อ๋อละครับ
หารายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งก็คุยกันตลอดว่านี่เราจะทำอะไร
ครับผม ครับ ปรึกษากันแล้วพอรู้สึกว่า รายรับมันเท่าเดิมแต่มันมีรายจ่ายที่เพิ่มสูงขึ้น
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่สุกรีแล้วก็คุณสำราญประสานสอนสองสามีภรรยาเนี่ยก็เริ่มต้นชีวิตคู่แล้วก็มีการย้ายจากโคราชไปพำนักอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดละพอมีลูกชาย เริ่มต้นลืมตามาดูโลกหนึ่งคนครอบครัวก็เริ่มมีการวางแผนแล้วครับแต่การวางแผนนั้นจะเป็นอย่างไรชีวิตจะดำเนินต่อไปอย่างไรเราจะมาคุยกันในช่วงหน้านะครับสำหรับช่วงนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ Giffarine EGCG Max ที่สนับสนุนรายการของเราครับ